เป็นพยาบาลเกือบสิบปีแล้วค่ะ บุคลิกภาพเรามันต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ ตอนเด็กเป็นคนผมหนาอยู่แล้วทำสีทุกอย่างทำแล้วมันรู้สึกมั่นใจอะก็ด้วยความที่พี่รักทำสีเหมือนเราโดนสารเคมีสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆตรงเนี้ยร่วงมาเลย เรามัดผมมันเถอะขึ้นไปหมดเลยอะพอผมบางขึ้นก็ไม่มั่นใจ แต่พอดีว่ามีพี่พยาบาลที่รู้จักกัน เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของฮอซิตนะคะ แล้วเขาเห็นผลเห็นรีวิวเยอะมาก พอได้ลองกินก็ชื่นมื่นเลยค่ะ <laughs> สองเดือนแรกเริ่มเริ่มขึ้นละ พี่กินได้สามเดือนกว่าๆกับสี่เดือนละค่ะ ก็ผมตรงเนี้ยลูกผมออกมาเหมือนเดิมละ จากตอนแรกที่ไม่มีนะคะ ตรงเนี้ยเริ่มหนาขึ้น พี่ก็กลับมาทำสีได้อีกครั้ง ฮอซิตเนี่ยดูแลผมได้ดีที่สุดจริงๆ ก็ทำให้ผมหนาได้อย่างใจฝันเลยค่ะ พอใจมาก happy มากกับผมพี่เลย happy สุดๆเลย